สวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง b&m Channel กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมก็มีสินค้าจากแอป Shopee มารีวิวกันอีกแล้วนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นนะครับ จะเป็น ไม้ถูพื้นนะครับไม้ถูพื้นแบบมีถังปั่นนะครับ ตัวนี้นะครับ แบบมีถังปั่นหมาดนะครับ เดี๋ยวแกะดูกันก่อนนะครับ มีรอยนิดหน่อยนะครับนี่ครับ มีรอยบุบนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าสินค้าไม่น่าจะเสียหายนะครับ เดี๋ยวมาแกะดูกันเลยครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวถังนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวถังนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น ตัว สวมกับ ตัวนี้นะครับสวมกับผ้าถูตัวนี้นะครับนี่ครับ มีผ้าถูนะครับมาให้ผ้าม็อบผ้าถูตรงนี้นะครับ สองอันนะครับตัวนี้นะครับ นี่ครับเขามีมาให้2อันนะครับตัวนี้นะครับ วิธีการใช้งานก็นำตัวนี้นะครับ กดลงไปตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ครับกดให้รอบๆเลยนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ในนี้ก็มีด้ามมันนะครับ เดี๋ยวเราใส่ด้ามถูนะครับด้ามถูนะครับ ตัวนี้นะครับใส่กับฝั่งนี้นะครับ นี่ครับใส่ฝั่งที่ เป็นตัวนี้ใหญ่ๆนะครับ ใส่กับ ด้ามจับนะครับ ด้ามถูตัวนี้นะครับ นะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะใส่กับหัวม็อบนะครับ นี่ครับจะใส่กับหัวม็อบตัวนี้นะครับ ให้คลายตัวนี้ออกก่อนนะครับ นี่ครับแล้วก็บิดสวมเข้าไปเลยนะครับ นี่ครับตัวนี้ก็สามารถที่จะปรับได้นะครับหมุนได้360องศานะครับ สามารถปรับขึ้นปรับลงได้นะครับตัวนี้นะครับ นี่ครับหมุนได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับสามารถยืดได้นะครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นตัวล็อกนะครับล็อกไม้ถูนะครับตัวนี้นะครับ เวลาเราปั่นเราจะต้องปลดล็อกไม้ถูก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นตัวถังมันนะครับ ตัวถังพลาสติกนะครับค่อนข้างอ่อนนะครับ แต่มันก็เหมาะสมกับราคานะครับตัวนี้นะครับราคา100กว่าบาทนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะขึ้นราคาให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวถังก็ด้านในก็เป็นพลาสติกนะครับตัวนี้นะครับนี่ครับเป็นพลาสติกหมดเลยนะครับตัวนี้นะครับ ยกเว้นด้ามจับนะครับด้ามจับจะเป็นอลูมิเนียมนะครับเพื่อนๆแล้วก็ด้านรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้จะมีจุกถ่ายน้ำตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ครับจะมีจุกถ่ายน้ำด้วยนะครับ นี่ครับ ก็สมราคานะครับ ก่อนหน้านี้นะครับผมก็ใช้เป็นรุ่นนี้อยู่นะครับนี่ครับ ถังเขียวนะครับอันนี้นะครับพลาสติกมันจะหนากว่านะครับตัวนี้นะครับตัวนี้ตอนนั้นซื้อมาน่าจะประมาณ200กว่าบาทนะครับตัวนั้นตอนนี้นะครับแต่ว่าตัวสีฟ้านี้นะครับราคาแค่100กว่านะครับตัวนี้200กว่านะครับแต่ว่าถังปั่นเป็นสแตนเลสกันนะครับนี่ครับเป็นสแตนเลสก็จริงนะครับแต่ว่ามันชำรุดนะครับนี่ครับ ก็คือ ตรงนี้มันจะขาดไปเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับ ตรงนี้มันจะขาดไปเลยนะครับแต่ว่าตัวนี้ก็ใช้เป็นปีแล้วนะครับก็คุ้มแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะลองดูเป็นตัว100กว่านะครับ100กว่าบาทบ้างนะครับว่าจะใช้งานเป็นยังไงนะครับราคาถูกกว่านะครับผมก็เน้นราคาประหยัดนะครับ เน้นราคาประหยัดก็ เหมาะสมกับเพื่อนๆที่มองหาราคาถูกแต่ว่าใช้งานได้จริงนะครับตัวนี้นะครับ เวลาใช้งานนะครับเราจะต้องปลดล็อกตัวนี้ก่อนนะครับปลดล็อกขึ้นนะครับแบบนี้นะครับถ้าเอาลงนะครับจะเป็นการล็อกนะครับล็อกไม้ถูนะครับ นี่ครับเราจะต้องเอาขึ้นก่อนนะครับ เดี๋ยวเราทดลองปั่นดูนะครับ นี่ครับก็จะปั่นแบบนี้นะครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับง่ายๆนะครับใช้งานง่ายนะครับ ราคาถูกด้วยนะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ของสินค้าไว้ด้านล่างใต้คลิปนะครับเพื่อนๆไปกดสั่งกันได้เลยนะครับราคาแค่100กว่าบาทนะครับตัวนี้นะครับ ยังไงนะครับผมก็ฝากเพื่อนๆนะครับกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้ด้วยนะครับผมก็หวังว่าพอจะเป็นประโยชน์แก่พี่ๆน้องๆที่มองหา ไม้ถูพื้นไม้ม็อบแบบมีถังปั่นนะครับผมก็แนะนำตัวนี้นะครับ ราคาแค่100กว่าบาทนะครับก็ใช้งานได้นะครับไม่ต้องไปซีเรียสมากนะครับใช้งานสัก1 ปีก็คุ้มแล้วนะครับนี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ไปกดสั่งกันได้เลยนะครับ อันนี้ผมไม่ได้จำหน่ายเองนะครับ ผมสั่งมาแล้วก็มารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ เพื่อเป็นการตัดสินใจก่อนสั่งซื้อนะครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ